ค่ะเดี๋ยววิพามาดูงานนะคะที่กำลังจะส่งลูกค้านะเดี๋ยวมา test ให้ดูนะคะอันนี้เป็นตัวสั้นนะคะ ปีกสแตนเลสนะ ปีกแคบนะคะปีกนี้สิบห้าเซนนะอ่ะ roller ข้างนะคะ เป็นลำแปดมิลนะใช้สองระบบนะคะใช้ลูกดอกได้แล้วก็ใช้ลูกแปดมิลได้อันนี้เป็นรางจับสิบเอ็ดมิลนะคะ แล้วก็มีศูนย์ปลายทุกตัวนะคะมีรางจับทุกตัวนะคะมีไก safe ทุกตัวนะคะ อ่ะทีนี้ เรามาดูตัวอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นงานเดียวกันเลยนะคะของลูกค้าคนเดียวกันสั่งสองกระบอกนะตัวสั้นเหมือนกันเลยนะคะ ลำแปดมิลปีกแคบนะคะ งานสองระบบนะคะมีรางจับสิบเอ็ดมิลทุกตัวนะแล้วก็จะมีนี่ศูนย์ปลายทุกตัวนะคะตัวนี้นะคะราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะคือราคาโอนนะถ้าลูกค้าเก็บเงินปลายทางนะคะจะมีบวกเพิ่มอีกสามร้อยบาทเป็นค่าส่งแล้วก็ค่า ซี โอ ดี คือค่าเก็บเงินปลายทางนะคะของที่จะได้แถมนะคะก็คือ มี ลูกแปดมิลนะคะหนึ่งร้อยลูกนี่คะลูกกลมลูกแปดมิลหนึ่งร้อยลูกนะคะแล้วก็จะมีลูกดอกไร้เงี้ยงหนึ่งดอก แล้วก็จะมีมือดึงนะคะ ตัวนี้เลยนะได้ชุดนี้ไปนะคะราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะราคาโอนนะถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มสามร้อยบาทนะคะเดี๋ยววิ test ยิงให้ดูนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมา test กันนะคะกระบอกแรกนะคะ เราก็ ค้ำก่อนนะคะแล้วก็ ดึงเข้าหาตัวนะคะ เห็นไหมคะอ่าทีนี้พอดึงเข้าหาตัวก็จัดยางนิดนึง ลำแปดมิลใช้ลูกแปดมิลนะคะ ใส่เลยให้เขาลงมาที่ ตัวส่งลูกนะคะวิธี test safe นะคะมือซ้ายกดไปทางขวานะคะ แล้วก็ไกเห็นไหมคะไม่ลั่นเนาะทีนี้เวลาปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ นี่นะ แล้วก็ เล็งเลยนะคะ นี่นะคะกระบอกแรกนะ เรามา test ตัวที่สองต่อเลยนะคะเอาค้ำนะแล้วก็ ดึงยางนะคะเข้าหาตัวเรานะ โอเคแล้วก็จัดยางนิดหน่อยนะคะ ใส่ลูก เอาลูกใส่ก่อนนะ ให้เขาลงมาที่ตัวแม่เหล็กนะคะเวลาเรา test safe นะ test ไกนะคะ test safe มือซ้ายกดไปทางขวาแล้วก็ลองไกดูเห็นไหมไม่ลั่นเนาะเวลาปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ แล้วก็ดึง อ่ะเห็นไหมคะ โอเคนะ